ครับ
ในคลิป ในไลฟ์ของมึงอ่ะ เออ มึงเอากูไปพูด ลูกมึงก็พูดใส่กู แล้วจะให้กูนั่งนิ่งเฉยเหรอ บ้า
แต่วันนี้มายังไม่จบ แล้วแถมยังปิดคอมเมนต์ด้วยนะคะ
โอ้ เรื่องปิดคอมเมนต์
มันคือ
เรื่องปิดคอมเมนต์ กูเปิดไม่เป็น เอาจริงๆ เออ กูเปิดเป็นแล้วมึงค่อยมาระบาย กูปล่อยให้มึงระบายแน่นอน ยังไม่พอเหรอ ระบายยังไม่พอ ถมถุยยังไม่พอเหรอ ไลฟ์หรือว่าไอเนี่ยก็พูดถึงกู มึงหาคอนเทนต์กับกู เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวคลิปมึงพูดใส่กูตั้งหลายคลิปหลายหลายไลฟ์แล้วเนี่ย เออ กูปิดคอมเมนต์ กูลืมดูว่ากูไม่เปิดคอมเมนต์
กดไลค์กดไลค์ครับกดไลค์ครับกดไลค์
ลืมลืม เดี๋ยวกูเปิดให้ มึงอยากระบายกูเปิดให้ของเน่าในปากมึงอ่ะ มึงอยากเอาออกมาเดี๋ยวกูเปิดให้ เดี๋ยวคลิปนี้มึงเปิดมึงมาเลย
เออมาดิ
อะไรอ่ะ อย่างที่ดิฉันเล่าไปเป็นเป็นจริง มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมาขอให้ดิฉันไม่พูดถึง แต่เวลาคุณโดนเอารูปเอาเรื่องไปพูดถึงว่าคุณเปย์เป็นล้านเนี่ย
นี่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  เปเป็นล้านกูไม่เคยพูด เอามาจากไหน กูไม่เคยโพสต์เลยว่าเปเป็นล้าน มึงอย่าบิดนะว่ากูเป็นคนพูด
<laughs>
มึงอย่าบิดนะ
<laughs>
ใครพูดให้เปเป็นล้านมึงนะ กูไม่เคย
อุ้ย
เคยพูดนะเว้ย
กล้าไปขอเขาไหมว่าอย่าพูดถึงคุณ ในสิ่งที่ดิฉันพูดมันเป็นข้อเท็จจริง
<laughs> คิดจริงตลอด
คุณเป็นคนจ่ายเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีดอกจริงตลอดเลย
ให้คนพวกนี้ไปเที่ยวใครจะจ่ายใครจะพาไปเที่ยวอะไรยังไง เป็นเรื่องสมัครใจของคนสองกลุ่ม แต่การไปเที่ยวกันแล้วก็ไปโสเลนั่นนู่นนี่แล้วก็ออกมา ไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปกันเงียบๆมีโพสต์นั่น
โอ้โห ให้กูเงียบแล้วกูไปเที่ยว กูไปเที่ยวจ้ะ สิทธิ์ของกูไหม กูจะโพสต์อะไรมันสิทธิ์ของกูไหม
แก้ว
ใครจะไปรู้อ่ะ
เออ
เออใครจะไม่ไปนึกถึง
เออ
ใครจะไม่ไปนึกถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิครับ
เออ กูไปเที่ยวกูไลฟ์กูว่าอะไรเยอะแยะ
อีพีสามมาแล้ว
กูไม่ได้เอ่ยถึงใครเลย กูไปเที่ยวสนุกสนาน กูไม่มีสิทธิ์ไปเที่ยวเหรอ
มาต่อสิครับมาต่อ
เอออีนี่
อีพีสามนะครับ
มีสิทธิ์ไปเที่ยวแค่ลูกมึงอะสิ
เอฟ ซี ครับ
ใช่ไหม
เอฟซี
โหลูกมึงก็โดน
ครับ อี พี สามมาแล้วครับ อี พี สามมาแล้วนะครับต่อจากทียอนบิดสองมาต่อทียอนบิด อี พี สามมาแล้วครับพี่ครับเราไปฟังแม่แม่กดไลค์ให้ผมนะเร็วๆเกิดเรื่องใหญ่แล้วกกอกไม่มีวันยับไหลผมก็หัวใจรัวๆให้กับผู้ช่วยแจ๊ดหน่อยแม่แม่ดันไลค์สักห้าร้อยไลค์หน่อยเร็ว อี พี สามมาแล้วค่ะพี่สาลิสาสวัสดีค่ะ
ลูกมึงค่ะ ลูกมึง กูโพสต์มันเรื่องของกู
<laughs>
มึงอะลูกมึงอะ เคยนึกถึงจิตใจกูบ้างไหม
เออ
เออหลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้วด้วย ที่พยายามเหยียบหัวกูอะคราวนี้อะ
โอ้โฮ
มันมีโอกาสมีโอกาสพอดี หลายครั้งแล้ว ครั้งเนี้ยมีโอกาสพอดี เหยียบกูซะเหยียบหัวกู
ตลกมาก
ตลกมาก หัวเราะสิ
ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าใครเอาอะไรไปเล่าใครเป็นคนเอาอะไรมาเล่าให้ฉันฟังว่าพวกคุณไปกันคุณเล่าอะไรกันคุณรู้อยู่แก่ใจ
เปล่าเปล่า
<chuckles>
มึงอย่ามาตอแหล
ว้าย
รู้อะไรอยู่แก่ใจ
<laughs>
รู้อะไรอยู่แก่ใจจ๊ะ
เออ
ฮะ
ฮะ
เล่าอะไรกูยังไม่ได้เล่าอะไรเลย
เออ
กูยังไม่ได้พูดอะไรสักแอะเลย
เออ เอาสิ
มึงเอาไปพูดซะ
เออ
ทั้งไลฟ์ทั้งคลิป
เออ
กูยังไม่พูดอะไรกูโพสต์แค่สองโพสต์อ่ะ
เออ ถูกต้อง
เออ กูโพสต์สองโพสต์
เออ เออ
มึงอ่ะพูดอะคิดไปเอง
เออ
อีโน่นก็ด่ากู
เออ
ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดลับหลังมึงยังไงอ่ะอีที่ด่ากูอ่ะ
เออ เฮ้ย อะไรวะแจ๊ส
เออ
แจ๊สอะไรวะแจ๊สบอกหน่อยอยากฟัง
โดนป้อนคำหวานสิมึง กูไม่สนนะว่าใครเป็นคนยังไงอ่ะมึงจะนิสัยยังไงก็ช่างหัวแม่มึงนะ
เอาเว้ย ว้าย
กูเป็นของกูแบบนี้ก็ช่างหัวแม่มึงสิกูจะต้องเข้าใจมึงไหม
แจ๊สสู้ ต้องอย่างนี้ เออ แจ๊สถูกต้อง
ฟังต่อ
ไม่ใช่หรือ ฉันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเพราะว่าไปสุมหัวกับสาวิตรีและสาวิตรีเล่านั่นเล่านี่ ไม่ได้พูดถึงไม่ได้คุยอะไรกัน
อืมไม่ได้พูดถึง
จนมาเกิดเรื่องไอ้โพสต์ต่างๆนานาเนี่ย
ไม่ได้พูดถึง แต่ว่ารู้ว่าเขาหมดเป็นล้าน
ฉันถึงต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมี
กูเพิ่งรู้นะนี่
ถึงมามีโพสต์แบบนี้มีอะไรแบบนี้มันคืออะไร
โทษว่ากูโพสต์อีก
ทำไมคนนั้นคนนี้
กูอธิบายก็โพสต์พูดว่ากูโพสต์อีก
ถึงมาเล่าแบบนี้ เธอไปพูดอะไรเธอไปทำอะไร
มึงอะด่ากู มึงอะพูดให้เอฟ
ก็แค่
ซี มึงด่ากู
แต่เห็นไหมคะที่มันไม่จบเนี่ยนะคะไอ้คนที่ขึ้นไลฟ์
มึงโทษว่าเป็นกูโพสต์ มึงอะขึ้นไลฟ์ไม่หยุดทำคลิปไม่หยุด
อธิบายแต่อธิบายอีท่าไหน
<laughs>
พูดจาทำนองว่าไอ้ที่พูดเนี่ยนะ ถ้าไอ้เสียงในหูพูดมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง งั้นก็เอาเสียงในหูพูดออกมาค่ะ เหมือนอย่างเงี้ย จะแฉเนี่ย ก็ให้มันแฉออกมานะคะ
มึงอยากทำคอนเทนต์ละสิ อยากให้กูแฉแล้วมึงทำคอนเทนต์ละสิ
เงียบไปแล้วคงรู้สึกดีมีความสุขกันทั้งกลุ่มก๊วนหรือเปล่า
ถูก ถูก
โอ้โห มึงไม่ต้องเอาคนอื่นมาเกี่ยวเลย
ที่ทั้งอียานทั้งใครก็ตามทีที่
เป็นสิทธิ์ของกู
แสดงตัว อยู่กับสาวิตรีอย่างเหนียวแน่นก็จะโดนด่ากันหมด
ไม่มีใครมาบงการกูหรอก มึงอะไปบิดว่ามีคนบงการกูเห็นแต่เงินบ้างล่ะเห็นแก่กินบ้างล่ะ
ช่องน้อยก็ขึ้นด่าอย่างเนี้ย ไอ้นี่ก็ขึ้นไลฟ์ไลฟ์เรียกไม่พอแล้วยังซอยมาเป็นคลิปเนี่ยนะ
เหี้ย เนาะมันเป็นสิทธิ์ของเขาไหม
คุณเห็นไหม
มึงก็ขึ้นไลฟ์มึงก็ทำคลิปเหมือนกัน
ว่าคนอื่นเขาถูกด่าเพราะโพสต์คุณ
เออ
โอ้
คุณจะรับผิดชอบตรงนี้ยังไง
โอ้ไม่ต้องแล้วค่ะ กูถูกด่าเพราะมึงขึ้นไลฟ์อ่ะ มึงจะรับผิดชอบกูยังไง
เออ เอาดิ
กูถามคืนดิ
เออ ถูกต้อง
กูถูกด่าเพราะมึงอ่ะ มึงจะรับผิดชอบกูยังไง
ถูก วันนี้ผู้ช่วยแจ๊สสวยมากเลยสิครับ
จะรับผิดชอบกูยังไง กูโดนด่า
ผู้ช่วยแจ๊ส
ฉันบอกแล้วนะคะ
พวกมึงอ่ะ
ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบคือดิฉัน
โอ๊ยอย่าบอกนะคะ
คือดิฉันต้องอดทนสาวิตรีต้องอดทนอย่าไปสนใจ
ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบนะคือฉัน ฉันต้องอดทน
หรือฉันต้องรับผิดชอบในการถอยออกจากสาวิตรี
<laughs> อืม
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ และมันเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องการด้วยใช่หรือไม่
ถูกกระทำนะคะ ฉันต้องอดทนใช่ไหมคะ
โดดเดี่ยวสาวิตรี
อ๋อโดดเดี่ยว
<laughs>
บ้า
สวัสดีครับ พี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับจารี
ไม่มีใครโดดเดี่ยวมึงได้ค่ะ มึงโดดเดี่ยวตัวมึงเอง
อืม
ก่อนหน้านี้เราอาจจะมี มีปากเสียงกัน
พอพอพอ
<laughs> จะ
นี่ก็ปั่นเหลือเกิน
<laughs> กูโดนอีก
นะ ไม่มีใครโดดเดี่ยวมันค่ะ
เออ
มันโดดเดี่ยวเพื่อนค่ะ
อืม <laughs> เออ เป็นไงครับ
จำไว้
จำ
สัก
นี่ของแท้ครับ <chuckles> ไอ้นี่ก็ปั่นเหลือเกิน <chuckles> เฮ้ย เป็นไงครับ กดไลค์กันยังให้หาถึงห้าไลค์ ขอหัวใจสามดวงให้กับผู้ช่วยแจ๊สครับ นายแน่มาก นะครับ